สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดดาวตกกันนะครับใน ไอ ดี ตัวเกมนะครับ ไหนดูสิ ว่าจะได้ลุงเยอะหรือเปล่า ขอภาวนาครับ โอ้โห จะได้หรือเปล่า โอ้โห สองลุงครับ เฮ้ย อย่าว่าจะเป็นรางวัลที่สามนะ หรือรางวัลที่สอง ขอให้เป็นรางวัลที่สองเถอะ ขอโทษนะครับ มีเสียงรบกวนด้วยครับ โอ้โห เปิดดิ พอดีมีรถแต๊กๆผ่านเข้ามาครับ เปิด ไหนดูซิว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห ขอขอตั๋ว ขอตั๋วหนึ่งใบพอ โอ้โห ไม่ออกเลย ค่อยๆทุบอยู่กว่า โอ้โห ได้เขี้ยว ขอตั๋ว ขอตั๋ว โอ้โห ตั๋วหนึ่งใบ เออเออดีดีดี ดีดี ขอตั๋วหนึ่งใบเยอะๆนะ โอ้โห เฮ้ย ขอตั๋วหนึ่งใบ ขอตั๋วหนึ่งใบ โอเคเลย จะได้ตั๋วหนึ่งใบนี่ โอเคเลยครับ อือหือ โอ้โห เฮ้ย ได้กี่ใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปนับแล้วกัน มา ทุบตรงนี้ก่อน เออ หนึ่งใบ เออ โอเค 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 ได้ ได้ เยี่ยมครับ โอ้โห ขอตั๋วหนึ่งใบ ไอดีตัวเกม ไม่ได้ครับ มา ขอตั๋วสิบใบ โอ้โห ไม่ออกเลย ตั๋วสิบใบ อือหือ ตั๋วสิบใบครับท่าน โอ้โห ได้กบ เอ้ย ถือว่าดี ครบยี่สิบตัวแล้ว ขอตั๋วสิบใบขอร้อง โอ้โห ได้กบอีกแล้ว ตั๋วสิบใบ โอ้โห ได้กบ ได้ได้ตั๋วสิบใบไหม โอ้โห ได้ตั๋วแค่หกใบเองครับ เสียดายจัด แต่ได้กบมาสามตัว เฮ้ย ไอดีนี้ถือว่าดีอยู่ นี่ ทำแบบนี้เลย ไหนดูสิ จะได้หรือเปล่า ได้อะไรเอ่ย โอ้โห รางวัลที่สาม เสียดายจัด นึกว่าจะได้รางวัลที่สอง โอ้ ว่าแล้วต้องเป็นรางวัลที่สี่ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี เทพแห่งจอมเบียว เมกุมินนะครับ นี่ ผมว่าจะทำเมกุมินพีร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีกบอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวครับ ไหนขอให้ได้กบเยอะๆจากดาวตกเถอะ ออกเถอะ โอ้โห สองลุงครับ เฮ้ย แจกสองลุงจังเลยครับ ผมว่าต้องเป็นรางวัลที่สามแน่เลยอ่ะ ไหนดูซิว่าจะออกไหม ก่อนอื่นเปิด สีนี้ก่อนดีกว่า สีเทา โอ้โห ได้หนึ่งใบ เอ้ย โอเค เฮ้ย ได้ตัวกระชากหนึ่งใบเนี่ย สำหรับผมถือว่าดีนะครับ ไหนจะได้หรือเปล่า โอ้หนึ่งใบ ไหนออกหนึ่งใบไป โอ้โหได้ขนลุงเอ้ยได้ขนนกเอ้ยก็ถือว่า ผมว่ามันก็หาได้ที่ไหนก็ได้นะครับโอ้โหตัวหนึ่งใบเฮ้ยถือว่าดีอยู่ อุ้ยหนึ่งใบติดต่อกันเลย เฮ้ยออกหนึ่งใบเถอะ โอ้โห ไม่ออกเลย ขอหนึ่งใบขอหนึ่งใบ เอออย่างนี้เว้ย ขอหนึ่งใบอีกเอ้ยเฮ้ยไอดีนี้อย่าว่าจะได้เยอะกว่าไอดีก่อนนะ เฮ้ยแจ่มเลยอ่ะ ผมนี่จะเปิดหาตัวบินเลยครับ หรือว่าจะเปิด แล้วผมจะเก็บไว้เปิดโคโลโบด้วย แต่ว่าโคโลโบดิก็หาเก็บใหม่ก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวออกไว้ เอาเถอะ อุ้ยได้กี่ใบเนี่ยอู้แปดใบ เฮ้ยของแท้ อุ้ยขอตัวกระชากสิบใบขอร้อง โอ้ได้กบเอ้ยเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ เฮ้ยขอกบเยอะๆเลย ขอตัวกาชาสิบใบก็ดีขอกบเยอะๆเลยรอบนี้ ขอกบเยอะๆเลย โอ้โห เฮ้ยไอดีก่อนได้กบเยอะมากเลยโอ้สองตัวครับ มาโอ้โหสามตัวเฮ้ยแจ่มเลย ถึงแม้จะไม่ได้ตัวกาชาสิบใบแต่ว่าได้สามแต่ว่าได้กบ กบดำสามตัวหุ้ยดีเลย มิกูบินใกล้จะพีร้อยแล้ว เดี๋ยวทำคลิป เลยครับ รางวัลที่สามหรือเปล่า ว่าแล้ว และอันนี้ รางวัลที่สี่ว่าแล้วเป็นความคิด ที่คิดถูกด้วยเปิดกันต่อที่ไอดีลองนะครับไหนดูสิดาวตกจะได้ไหม ขอกบเยอะๆก็ดีนะครับพอดีผมมีกบครบหนึ่งร้อยตัวแล้วเอาไว้ทำพีร้อยสักหนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าจะทำตัวไหน ต้องรอให้โคโลโบที่ผมชอบมาก่อนนะครับถึงจะทำ โอ้มีรีเลย์อยู่ ผมว่าเซิร์ฟหน่วงโอ้โห ขอให้ได้เถอะสามลุง โอ้โหได้สองเหมือนเดิมครับ เฮ้ยผมดูจากช่องมิสเตอร์สงครามนี่เป็นคนลาวใช่ไหมครับ โอ้ได้สามลุงเลยอ่ะอิจฉาจัด แต่ผมไม่ได้อ้าวไม่เป็นไร ได้กบ ได้กบเก้าดาวก็ถือว่าดีแล้วกัน แต่ถ้าเป็นรางวัลที่สองก็ดีนะ โอ้ยถ้าได้รางวัลที่สองในไอดีนี้ดิโอ้โหแบบ ขอโทษนะครับมีรถผ่านมาครับโอ้โห รถผ่านมาแบบแทบจะไม่หยุดเลยอ่ะถนนผมอ่ะ ขนาดอยู่บ้านนอกนะ โอ้โห ออกไหม โอ้ยนี่ตัวกระชากเยอะอยู่ไอดีนี้ จำเลย ไว้เปิดหาตัวบินดูเลย โอเค โอ้ย ไอดีหลักอยากให้โชคดีแบบนี้นะไอดีหลักขอหนึ่งลุงนะเฮ้ยไม่ใช่โอ้ย อย่าสมพรปากนะ ขอสามลุงเออเออ เกือบเลยเกือบไปแล้วไหมล่ะ พูดผิด ถ้าผมพูดแบบนี้ได้หนึ่งลุงจริงในไอดีหลักแล้วโอ้โหแบบอยากจะร้องไห้อ่ะ ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่สองไอดีและสามไอดีนี่ได้สองลุงเลยอ่ะ โอ้โห จอกไว้ ตัวกระชากสิไป โอ้โหเฮ้ยตัวกระชากสิบใบออกยากมากเลยครับรอบนี้ โอ้โหออกแต่เขี้ยวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้ยได้กบถือว่าดีตัวกระชากสิบใบอีกที โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้เนี่ย ไหนดูซิรวมกันเป็นกี่ใบ โอ้สิบสี่ใบ รวมกันเป็นยี่สิบสี่ เฮ้ย โอ้รางวัลที่สามว่าแล้ว โอ้โห มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี แสงมืดนะครับ มา ขอได้สามลุงเถอะ ไอ ดี นี้ ถ้าไม่ได้ก็หวัง ไอ ดี หลักแล้วแหละ โอ้โห เซิร์ฟหน่วงจังเลยครับงานนี้หรือเน็ตช้าเนี่ย ต้องรอสักครู่นะครับ มา ขอภาวนา โอ้โหได้ลุงเดียว เฮ้ย ไอดีนี้เกลือครับขนาดสะสมมาเยอะโอ้โห เฮ้ยขอให้ได้ตั๋วกระชากเยอะๆนะไอดีนี้ เฮ้ยเกลือมากเลยเปิดทีเดียวเลยดีกว่า เปิดทีเดียวเลยไหม โอเค โอ้โหรางวัลที่สี่ เฮ้ย มีตั๋วกระชากไหมโอ้ได้แค่เลย ได้ ได้สิบใบครับโอ้โห เฮ้ย สิบใบ เฮ้ยได้ทีละใบรวมกันเป็นสิบใบ อุ้ย ได้กบ ฟ้าหกตัวแต่ว่าไม่ได้ใช้ไอดีนี้ โอ้โหสุดท้ายก็แบบ ไม่ได้กบ เออไม่ได้กบเก้าดาวเลยไอดีเนี้ยเสียดายจัดมาเปิดกันต่อที่ไอดีลูกรักนะครับเป็นไอดีสุดท้ายแล้วคือไอดีหลักนั่นเอง แต่ดูซิจะได้หรือเปล่าขอสามลูกเถอะ เฮ้ยไอดีนี้ต้องสามลูกแล้วแหละ ไอดี ไอดีตัวเกมไอดีเบกูบินแล้วก็ ไอดีลองดิ ได้สองลูกครับ แต่ส่วนไอดีแสงมืดดิได้แค่ลูกเดียวโอ้โหเสียดายจัด ไหนออกมาสิ สามลูกโอ้โห โอ้โหได้แค่ลูกเดียวอ่ะ เฮ้ยไอดีหลักเกลือครับ โอ้โหเฮ้ยขอให้ได้ตั๋วกาชาเยอะๆนะ เฮ้ยได้สองรอบติดต่อกันเลย โอ้โหเฮ้ยผิดหวังจัดเลยรอบเนี้ย เอ้ยแต่ว่าได้ตั๋วกาชาหนึ่งใบรัวๆอยู่ครับ ค่อยๆเปิดแล้วกันแต่ไอ้นี่แสงมืดดี ทุบทีเดียวเลย เฮ้ยค่อยๆทุบขอตั๋วกาชาขอตั๋วกาชา ลุ้นตั๋วกาชาอย่างเดียวแล้วกันนี้ขอตั๋วกาชาสิบใบเยอะๆเลย เอาไว้เปิดโคโลโบด้วยแล้วเอาไว้เปิดบินดูด้วย เดี๋ยวเรื่องคลิปเปิดบินดูดิเดี๋ยวค่อยอัดมันทีหลังนะครับน่าจะวันจันทร์แหละ โอ้โห คนจะดูถึงนี่ไหมเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ค่อยๆเปิดเออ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  เยี่ยม ตั๋วกาชาหนึ่งใบ ขอตั๋วกาชาหนึ่งใบโอ้โหอู้เสียดายอ่ะไม่ได้ลุงเลยอ่ะ เศร้าจัดอ่ะ ไม่ไม่ไม่ได้สองลุงเลยอ่ะ อู้เสียใจมากเลยนะเป็นไอดีลูกรักผมด้วยอ่ะ แต่ไอดีรองผมได้อ่ะ แสดงว่าวาสนายังไม่ถึงผมนะเนี่ย โอ้โห ในชีวิตจริงนี่ก็ไม่เคยถูกเลขนะแต่ว่าพอมาเป็นในเกมนี่ก็ยังไม่ถูกอยู่ดี เอาละ เฮ้ยได้เยอะๆนะได้เยอะๆนะ โอเค เฮ้ยเต๋อกระชากถือว่าได้เยอะอยู่นี่ เฮ้ยขอเยอะๆนะไอดีลูกรักเรา อุ้ยถ้าผมได้รางวัลที่หนึ่งนะโอ้โห ห้าร้อยตั๋วห้าร้อยรูบี้ดิโอ้โหสุดจัดเลย ค่อยๆเปิดครับ ไหนขอตั๋วอีก ขอตั๋ว โอ้ ได้กี่ใบโอ้สิบสามใบเฮ้ยโอเคเลย อันที่จริงนี่ครับ ถ้าผมสะสมครบใช่ไหมครับ ผมจะได้ประมาณ หกร้อยยี่สิบคอนครับ แต่ว่า สะสมไม่ครบครับเพราะว่า คือ คือเวลาเล่นเกมใช่ไหมครับ มันหมุนครับ ผมเลยแบบอู้เสียดายจัดเลยอ่ะ มันหมุนตอนประมาณเกือบสี่ทุ่มครับ โอ้ยได้กบเยอะอยู่ เฮ้ยขอตั๋วกาชาสิบใบที เฮ้ยขอตั๋วกาชาสิบใบขอร้องเลย โอ้โหเหลือสามแล้ว เฮ้ยล้อเล่นใช่ปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหตั๋วกาชาสิบใบไม่ออกเลย เฮ้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย วิไอดีเมกุมินผมจำได้ว่าได้เยอะหรือเปล่าเนาะ มา ผมว่ากบ โอ้โห จบเลยจบเลยครับท่าน จบเลย โหงานงอกเลยได้แค่นี้เองอ่ะ อุ้ยไอดีหลักนี่รอบนี้เกลือจัดเลยครับ แต่ว่าก็ได้ตัวกระชากเออมาสิบสามใบ เดี๋ยวรอเปิดบินดูตอนวันจันทร์นะครับ แต่ว่าผมจะอัดคลิปวันนี้แหละแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ